ต่อไป จับดินสอให้ถูกวิธี เขียนให้มีหัวด้วยนะ แล้วก็ค่อยๆบรรจง เยี่ยมยุด
ว้าวว้าวว้าว
ต่อไป ครู Jin ใจร้ายใช่ไหม
ไม่
อ้าว เดี๋ยวนะครับ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
เสียงดังๆนะครับ
เต่ากับชาวเขา เต่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่บนภูเขา ใกล้หมู่บ้านของชาวเขามันรู้สึกเหงา ไป
จึงจึง
จึง
ครับผม
เดินลงจากภูเขาไปหาเจ้ากระต่ายเพื่อนรัก เมื่อเต่ามองเห็นชาวเขาที่กลับมา จากเก็บน้ำเต้า ก็ รู้
รู้สึก
รู้สึกตกใจ รีบ
จึงหายไปไหนลูก
จึงรีบหลบไป อยู่ใต้ต้นสะเดา เต่าใช่ชาวเขา เดินผ่านมาเห็นเข้า ก็อุ้มเต่ามาไปวางไว้ บนเก้าอี้ที่ อยู่ข้างเตาไฟ ต่อมาชาวเขา จึง เอาเต่าไปขังไว้ ข้าง เล้าไก่ จน นับ
ดอไอใดไม่โทร
ได้ได้
ได้
ได้ยินเสียงหมาเห่า ที่หน้าบ้านชาวเขาจึง รีบเดินไป ดูแต่ไม่มี ไม่มี ไม่เห็นมี ใครแม้แต่เงา เต่ารีบเดิน
รีบ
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 รีบเดินหนี ไป
กลับ
กลับไป ทางเก่า ที่ ชาวเขาอุ้มมัน ลง มา จากภูเขา แล้ว เล่า
เล่าเรื่อง
เล่าเรื่องทั้งหมดให้กระต่ายฟัง กระต่าย ได้ฟังแล้ว
อีกบรรทัดหนึ่งลูกเออตรงนั้นแหละ
กระต่าย ได้ฟัง ก็ รู้สึก เศร้า แต่นับว่า
โชคดี
โชคดีที่หมาช่วยเห่าทำให้เต่าออกมา
หนีหนี
หนีออกมาอย่างปลอดภัย
ปลอดภัย
ปลอดภัย
ปลอด
ปลอด
<laughs> ปลอดภัย
ปลอดภัย
ไปอ่ะก็ครูบังคับให้หนูอ่านไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ แม
ครูบังคับ่ให้หนูเขียนสวยๆด้วยใช่ไหมครับ
อยากอยากสวย
อ๋ออยากเขียนสวยครูก็นึกว่าครูบังคับให้หนูเขียนสวย